สวัสดีครับ วันนี้พามากินข้าว ครัวนายต้อม ชื่ออะไรนะ
อาจารย์ต้อม
เอ่ออาหารตามอาหารป่าอาหารตามสั่งอะครับ ครัวอาจารย์ต้อมหรืออะไรเนี่ยแหละ อยู่ที่สี่แยกบางบุตร วันนี้เราก็สั่งเป็นเมนู ไก่ผัดกะวานนะครับ แล้วก็ ต้มไก่บ้านระกำวันนี้อยากอยากเป็นเกาไงก็เลยต้องกินแต่เมนูเกาๆนี่มีคนแบบว่าเล่นเกมอยู่แล้วก็ไม่สนใจก็จะกินไปแล้ว อันนี้เป็นไก่บ้านต้มระกำนะครับเดี๋ยวลองดูดิ ชิมน้ำซุปก่อน อื้อหือรสชาติเข้มข้นมาก เปรี้ยว กลมกล่อม หอมระกำนี่เป็นไก่บ้านผัดกะวาน ไก่บ้านผัดกะวานไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ ปกติจะเคยกินแต่แกง เป็นไงครับ ทำไมคุณทำตาเหล่เลยอ่ะ คิดดูเพื่อนๆคิดดู นี่ ใครมาบางบุตรนะครับ
อืมคุณกินแบบนั้นไม่แจ๋วหรอกนี่ดู
โอ้โห ใจเด็ดจัดกล้าเปล่า
นี่อีก
โอ้อื้อหือเป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากเลย
อืม เดี๋ยวผมมั่ง นี่ ไก่บ้านกะวานนะครับ ร้านนี้ถ้าเป็นอาหารป่า ร้านนี้คือที่สุดแล้วนะครับ สี่แยกบางบุตร ชื่อร้านอาหารป่านายต้อม มีเมนูหลากหลายเลยนะครับ อื้อหือ รสชาติเค็ม
อร่อยทุกอย่าง
นุ่ม เนื้อไก่มันไม่ได้เหนียวนะ มันเด้งๆ แล้วก็มีความหอมกระวาน เค็ม แล้วเวลากัดลงเนื้อไก่มันจะมี texture ความรสชาติของไก่อะเข้ากันมาก ไม่ได้เค็มมากนะ อืม สั่งสองเมนูนี้มาได้แบบสุดเลยอ่ะ ไม่รู้จักกินอะไรอยู่แล้วอ่ะ แบบเจอเมนูนี้แบบโดนเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก ใครผ่านมาแถวบางบุตรนะครับ ต้องแวะกินนะครับร้านนี้ เขาหยุดทุกวันอาทิตย์นะ
สี่แยกบางบุตร
สี่แยกบางบุตรเลยนะครับ
ตรงข้ามกับร้าน บริเก่งกล้า
อืม เก่งกล้าค้าวัสดุครับ อร่อยมาก ไปแล้ว เอาอยากให้ดูความอร่อย น้ำซุปยังไม่เหลือ คิดดู เกลี้ยงเลย อิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ แปร่เลยนะ โอเค
อร่อยมากเลย
เออเป็นแบบเหมือนแบบ เมนูบ้านๆที่ไม่ได้กินมานานอ่ะเอออันเนี้ย
เออ ใช่ แล้วรู้สึกว่าอร่อยมาก
อันเนี้ยมันจะเค็มๆใช่ไหมแล้วพอกินกับเนี้ยมันมีความหวานเปรี้ยว เค็มนิดๆแล้วมันลงตัวมากเลยอ่ะลองมาสั่งนะเมนูนี้นะไก่บ้านผัดกะวานแล้วก็ต้มไก่ระกำนะครับผม ร้านอาจารย์ต้อมนะครับนี่ก็เป็น feel ร้านเขานะ ตรงเต็นท์รถเลยนะ โอเคไปแล้ว